สวัสดีค่ะพบกันใน Asia Bookie Live Thailand ค่ะ ช่องข่าวสารที่จะพาทุกคนไปขมวดเกี่ยวกับกระแสในวงการฟุตบอลค่ะ สำหรับกัลโช่เมร์คาโต้นะคะ รายงานว่าโจชัว ซกซีกองหน้าของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้เปิดกว้างสำหรับโอกาสในการย้ายไปเล่นให้กับยูเวนตุสในเดือนมกราคมนี้ค่ะ ซึ่งหลังจากยิงได้ในนัดประเดิมสนามชนะฟูลแลมไปนะคะ และตั้งแต่นั้นมาค่ะเซอร์ซีค่ะเขาก็ฟอร์มไม่น่าประทับใจอีกเลย แล้วก็ยิงประตูไม่ได้อีกเลยนะคะ ส่วนยูเวนตุสก็เป็นหนึ่งในทีมที่มีข่าวกับเซอร์ซีค่ะเมื่อซัมเมอร์ที่แล้ว แล้วก็ถึงแม้ว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะคะไม่ได้คิดที่จะขายเขาในตอนนี้ แต่ว่าสื่อก็เชื่อว่านะคะพวกเขาอาจจะพร้อมที่จะพิจารณาข้อเสนอในการยืมตัวนั่นเองค่ะ สกายเยอรมนีนะคะ สื่อเมืองเบียร์รายงานว่าไบเออร์เลเวอร์คูเซนค่ะกำลังมองหากุนซือคนใหม่นะคะ เพื่อเตรียมรับมือกับการออกจากตำแหน่งของชาบีอลองโซในช่วงซัมเมอร์ปีหน้าค่ะ ซึ่งรายงานเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาระบุตอนนี้นะคะว่าเลเวอร์คูเซนกำลังหากุนซือคนถัดไปโดยมองไปที่เซบาสเตียนเฮอร์เนสนะคะของสตุตการ์ดแล้วก็ซันโดรวักเนอร์มือขวาของยูเลียนนากมันนะคะในทีมชาติเยอรมนีนั่นเองค่ะสำหรับอลองโซค่ะยังคงได้รับความสนใจจากเรอัลมาดริดหนึ่งในสโมสรเก่ารวมไปถึงแมนเชสเตอร์ซิตี้ยักษ์ใหญ่พรีเมียร์ลีกในกรณีที่เป๊ป กวาร์ดิโอลาไม่ต่อสัญญานั่นเองค่ะ
บอลก็มีเกมก็มา M88 Thailand ที่หนึ่งของเอเชีย ความบันเทิงครบจบในเว็บเดียว
โอลิเวอร์ กาสเนอร์นะคะกุนซือคริสตัลพาเลซยืนยันว่าไม่โยนความผิดให้กับดีนเฮนเดอร์สันหลังจากที่เฮนเดอร์สันพยายามขอโทษนะคะที่ปัดลูกยิงของคริสวูดไม่อยู่มือจนเสียประตูบุกพ่ายนอตติงแฮมฟอเรสต์ไป1-0ค่ะซึ่งผลการแข่งขันนะคะก็เลยทำให้พาเลซยังอยู่ภายใต้ความกดดันไม่ชนะใครตลอดพรีเมียร์ลีกถึง8นัดแรกด้วยกันนะคะจมอันดับที่18ค่ะแต่ว่าโอลิเวอร์ กาสเนอร์เขาก็ยังมองในแง่ดีอยู่นั่นเองค่ะ ฟรานเชสโก บาตตินะคะตำนานกองหน้าโรม่าเปิดเผยว่ามีทีมหนึ่งในเซเรียอาติดต่อให้กลับไปลงแข่งและเขาก็เปิดกว้างที่จะทำแบบนั้นค่ะถึงแม้ว่าจะเป็นเรื่องยากนะคะแต่เจ้าตัวค่ะรับใช้หมาป่ากรุงโรมมาตลอดอาชีพค้าแข้งชุดใหญ่นะคะจนกระทั่งปล่อยแขวนสตั๊ดไปเมื่อ 2017 ด้วยสถิติลงสนาม 786 นัดทุกรายการนะคะยิงไป 307 ประตูค่ะภายหลังยุติเส้นทางนักเตะตติก็รับงานผู้บริหารโรม่าได้ 2 ปีก่อนจะออกสโมสรแล้วก็ไม่ได้รับตำแหน่งในวงการมานับตั้งแต่ตอนนั้นเป็นต้นมาเลยค่ะและข่าวสุดท้ายนะคะมาพูดกันถึง เดวิดเจมส์ค่ะตำนานนายด่านลิเวอร์พูลย้อนหวนกลับมาที่สโมสรเก่าพร้อมโชว์เซฟ 2 จุดโทษซึ่งแฟนบอลเด็กวัย 11 ปีเป็นผู้ยิงประตูค่ะ ซึ่งท่ามกลางเสียงโห่ในแอนฟิลด์ช่วงพักครึ่งเกมเปิดบ้านชนะเชลซี2-1นะคะแล้วเจ้าตัวค่ะแขวนถุงมือไปตั้งแต่เมื่อ 10 ปีก่อนค่ะและสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาก็ได้มาปรากฏตัวในถิ่นหงแดงนะคะสโมสรเก่าของเขานั่นเองค่ะซึ่งเขาเคยเฝ้าเสาให้ถึง277 นัดระหว่างช่วง 1992 ถึง 1999 เลยค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับข่าวที่แนะนำมาเสนอในวันนี้หวังว่าทุกคนจะชอบแล้วก็ถูกใจกันนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับ Asia Bookie Live Thailand นะคะวันนี้เราต้องไปก่อนค่ะ